สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
ผมอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับ
สะพานท่าชุมพลคลองข่อยนะครับ เช้านี้ปั่นจักรยานครับ ไปกลับบ้านโป่ง โพธารามคลองข่อยนี้น่าจะประมาณ30กว่าโลนะครับ นี่นะครับบรรยากาศริมน้ำนะครับ มีหมอกนิดๆ
วันอาทิตย์มันไหม อะไรวันอาทิตย์มันไหมไปสามกัน
นี่ครับจักรยานของผมนะครับ Swift Carbon RS1 นะครับ
ไม่ไหวไง ได้เดี๋ยวตามไปแล้วกันผมช้าๆไปเรื่อยๆ
แวะโพลามก่อนนะ
ดูไฟใช่ไหม
อย่าไล่นะ
เงยหน่อยดิเงยขึ้นดิโอ้โหแล้วไงไม่เห็นโคมอ่ะ
เงยหน้ากล้องมันไม่ใช่เงยหน้าตัวเอง
เฮ้ยเฮียอยู่นู่นข้างหน้านู่น ไอ้แวะก็แวะแล้วผม
ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมน้ำตลาดโพธารามนะครับ โคมไฟเต็มเลยนะครับ
ผมเรียกว่าเฮ้ย
ติดโคมไฟตรุษจีนนะครับ ปีใหม่ตรุษจีนควบกันเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวปั่นกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้นะครับ 37.6 กิโลที่ปั่นไปนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 23 องศาอากาศดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ